มาตอนนี้เราก็มาพูดถึงของรางวัลที่จะอยู่ในการประกวดพระ
ครับ
ถาดถาดนี้เนี่ยพี่คืออะไรอธิบายหน่อย
ชุดนี้ก็จะเป็น รายการรุ่นรางวัล
อืม
ชนะเลิศในแต่ละรายการท่านใดที่ส่งพระประกวดนะ ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะหนึ่งโต๊ะใดนะถ้าหากว่าได้รับรางวัลชนะเลิศที่หนึ่ง
ครับ อืม
นะ ในแต่ละโต๊ะนะครับ
ครับ
ก็สามารถรับรางวัลเอาไปลุ้นกันได้เพราะอันนี้เราจะซีลทึบแล้ว
สมมุติว่าถ้าเปิดรุ่นเจอรุ่นหนึ่งอะ
รุ่นหนึ่งนี่ก็ เร็วๆเลย สามพัน บาท
สามพันบาทโอ้
เนื้อทองแดงนะฮะ
เนื้อทองแดงสามพันบาท
ถ้าเป็น ถ้าเป็นเนื้อนวะก็หนึ่งหมื่น
อืมแล้วมีเนื้อเงินไหมพี่
เนื้อเงินครับมีครับ
ก็มีเหมือนกัน
ห้าหมื่นบาท
เนื้อเงินถ้าเจอรับรับซื้อห้าหมื่นบาท
มูลค่า ครับ
โอ้อันนี้หลังยันแปดนิยมนะพี่
ครับอันนี้คือรุ่นแรกจริงๆนะ
โอ
รุ่นแรก้จริงๆปีห้าสี่ครับ
โอ้ ในนี้ก็จะมีพระหลวงพ่อทอง
ก็
ที่พี่ศิลป์ได้เป็นผู้ดำเนินการจัดสร้าง
ครับ
นะในหลายๆรุ่นงานนี่จะเริ่มวันที่เท่าไหร่
สิบสิบสามสิบสี่กรกฎาคมครับสิบสามนี่เป็นวัน เขาเรียกวันซื้อขาย
วันซื้อขาย
วันตลาดนัด
ครับ
ครับสำหรับแผงจรยุทธ์ปีที่แล้วเราก็มีแผงจรยุทธ์มา
อืม
สองพัน เศษๆ
ครับ
อ่าก็คือเรามีการปรับโซนตั้งแผงให้กว้างขึ้นให้ใหญ่ขึ้นนะฮะสำหรับฮอของเดอะมอลล์โคราช
อืมอืมครับ ครับ
ในปีนี้เราก็พยายามจะเพิ่มพื้นที่ให้มากที่สุดครับนะฮะนะครับ
ส่วนการส่งพระเข้าประกวดนี่ก็วันอาทิตย์
วันอาทิตย์
ปีนี้ประกวดหนึ่งวันในวันอาทิตย์นี่ก็จะรวมหมดเลยทุกเวอร์ชั่นเลยพระใหม่พระเก่า
ทุก ทุกอ่า ใช่
คณาจารย์ยอดนิยมว่ากันไป
ใช่ครับ
ประมาณหนึ่งร้อยโต๊ะกรรมการตัดสิน สองพันกว่ารายการ
อ่า ครับประมาณ สองถึงสามพันรายการ
อืมอ่าเรามาเข้าเรื่องอันนี้ในเรื่องราวของพระที่เป็นในส่วนของสปอนเซอร์เนาะ
อ่า
อธิบายนิดนึงครับ
สปอนเซอร์ปีนี้นะครับเราจะแจกเป็น พระกิ่งนะครับพระกิ่ง
โอ้
พระกิ่งพิมพ์อุบาเกงครับ
พิมพ์บาเกงพิมพ์บาเกงนี่เป็นสืบต่อมาจากตำนานกิ่งบาเกงวัดสุทัศน์
ใช่ครับ
โอ้แต่อันนี้เป็นหลวงพ่อทองพิมพ์บาเกง
หลวงพ่อทองเป็นรุ่นแรกหล่อโบราณรุ่นแรกพระกิ่งหล่อโบราณออกวัดสระแก้วเลยครับวัดต้นกำเนิดของพระเดชพระคุณหลวงพ่อคูณและหลวงพ่อทองฮะ
อืม อ๋อ โอ้โหนี่หน้าบาเกงเลยนะพี่
ครับหน้าบาเก่งอันนี้ผม
โอ้นี่เลขหกเก้าศูนย์ด้วย
ผมแกะพิมพ์แล้วก็
โอ้
ทำหุ่นเอง
ครับแล้วมวลมวลสารล่ะ
ทั้งทั้งหมด มวลสารนี่จะเป็นการรวมมวลสารตั้งแต่เหรียญรุ่นแรกเลยนะตั้งแต่เหรียญรุ่นแรกทุกรุ่นนะที่ว่า ปั๊มเกินปั๊มเผื่อหรือว่า ตอกเสียอะไรพวกนี้เราจะเอามาหลอมรวมเป็นชนวนมวลสารทุกเหรียญเนี่ย ประมาณ สองพัน กว่าเหรียญนะฮะสองพัน
ครับ
ถึง สามพัน เหรียญเนี่ยเอามาหลอมรวมเป็นชนวนมวลสารหมดเลย
ครับ โอ้โห
ทุกเนื้อแล้วก็ใส่ทองคำลงไปอีกสิบบาทแล้วก็ชุดนี้นะครับจัดสร้างเพียงเก้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์
ใช่เนื้อเดียวฮะ
อืมเนื้อเดียว
ไม่มีทองคำไม่มีเงินไม่มีอะไรสิ้นเพราะเป็นเนื้อชนวนมวลสารทั้งหมด
อ๋อ ครับอืม
ก็ ทรงคุณค่าแน่นอนครับ
สมสมนาคุณกับผู้ที่สปอนเซอร์ให้กับการจัดงานประกวดในครั้ง
ใช่ครับหนึ่งหนึ่งหน้าก็คือ หนึ่งหมื่นบาทท่านใดที่
อืม
บริจาคหรือว่า บริจาคหน้างานก็ได้ครับ
ครับ
นะหรือว่าจะสปอนเซอร์หน้าโฆษณาก็ได้นะมูลค่า
อืม
หนึ่งหมื่น บาทนะ
ครับ
อันนี้เราก็จะแจกเป็นพระกิ่งรุ่นนี้ให้ครับ
งานในครั้งนี้จัดโดยนะครับชมรมอนุรักษ์พระเครื่องพระบูชาไทยหลวงพ่อทองสุทธสีโลนี่เป็นรายละเอียดนะครับของสมนาคุณสำหรับผู้ที่ส่งพระเข้าประกวดและผู้ที่เป็นสปอนเซอร์ให้กับทางงานครับ